ป๊าดติโถ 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 ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาค่ะวันนี้ก็จะพาเดินดูสวนน้อยๆหน้าบ้านของแม่บ้าน in ยู เอส เอ นะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีสารพัดผักค่ะ ก็มีสตรอเบอรี่ มีต้นพริก มีต้นหอม มีบวบฝรั่งนั่นก็คือซุกินีค่ะ มีแครอทต้น เนี่ยบวบฝรั่งนะคะ เขียวๆเนี่ย ต้นพริกเนี่ยค่ะ ต้นพริกต้นน้อยๆเนี่ยค่ะ ต้นพริก แล้วก็แครอท สตรอเบอรี่ และก็ผักคะน้า หัวโคลบิ แม่นบ่ ถ้าออกเสียงบ่ผิดนะคะ นี่เลยค่ะ ไปกันเลย ไปกันเลย ชมกันเลยค่ะ ชมกันเลยเนาะ เนี่ยเลยค่ะ เห็นไหม ลูกแบบกำลังอ่อนๆเลย บวบฝรั่งซุกินีผักซุกินีของแม่บ้านออกลูกออกผลมาให้เก็บตลอดจนกินไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียวนะ เวลาเนี่ยเพื่อนๆค่ะ โตเร็วออกลูกเร็วมากค่ะ ปลูกบ่กี่ต้นแต่ว่าได้ผลผลิตกินตลอดค่ะ อืม ฝรั่ง เวิร์ด ป๊าดติโถ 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 ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยค่ะ เห็นไหม ทั้งใหญ่ทั้งยาว ซุกินีหรือบวบฝรั่งค่ะ แม่บ้านเอาไว้เพิ่นลูกใหญ่ค่ะ เพราะว่าแม่บ้านจะเอาไปทำ อ่า โอ้ย ต้นหักซะเนาะ ใหญ่เลยเห็นไหม บ่ได้พูดเล่นนะคะ ต้นนี้เก็บแล้วเก็บอีกค่ะ เก็บจนกิน อ่า บ่หมด เก็บจนกินบ่หมดค่ะ หลายคัก เนี่ย เนี่ยต้นนี้นี่เก็บแล้วเก็บอีก เก็บแล้วเนี่ย เดี๋ยวลูกนี้ก็โต ถ้าอยากให้อร่อยนะคะ บวบฝรั่งต้องกินลูกประมาณเนี่ยค่ะ ลูกประมาณนี้จะอร่อยมากค่ะ ลูกใหญ่ๆก็เอาไปเฮ็ด อ่า แกงค่ะ เอาไปอบ อ่า ใส่ใส่ค่ะ อบเหมือนต้นนี้แมงกิน อืม เนาะค่ะเนาะเก็บผักเก็บผักซุกินีค่ะเนี่ย ลูกใหญ่เก็บอีกแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหม นี่เลยเห็นไหมลูกใหญ่ สีเหลืองเออมันก็ ลูกโตแล้วเก็บได้แล้วค่ะ ฝนตกค่ะ นี่ค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะลูกใหญ่ลูกโตแล้วค่ะเห็นไหม โอ้ยติดใบนะคะ นี่เลยค่ะ เก็บสีเหลืองด้วยค่ะ สีเหลือง โอ้ยไปกันเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะ กับสวนเล็กๆน้อยๆหน้าบ้านของแม่บ้าน in ยู เอส เอ ค่ะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวมา อัปเดต หมาก บวบฝรั่งให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งเนาะค่ะเนาะกำลังกำลังแซ่บเลยนะ เนี่ยค่ะ ลูกประมาณนี้กำลังแซ่บเลยค่ะ ออกดอกแล้วพริก กำลังแซ่บเลย วันนี้ ตัวบีตัว ผึ้งบ่ออกเพิ่นเฮ็ดขวยอยู่นี่ค่ะเฮ็ดรูอยู่นี่ค่ะ ตัวเหลืองๆอ่ะ Yellow Jacket นะคะ บายว่าจะไปบ่ทันได้ไปจักเทื่อเจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้าน in ยู เอส เอ ด้วยนะคะ ไปแล้วฮักทุกคู่ทุกคน ฮักทุกกำลังใจคือเก่าล่ะค่ะ ไปแล้ว